เอาลครับเราก็เข้าใกล้สู่ตอนจบของเกมนี้แล้วนะครับผมเียเป็นห้าชั่วโมงที่เป็นสี่ชั่วโมงที่หนุกมากเลยนะครับคือผมบอกเลยว่าเยี่ยงแต่คสี่ชั่วโมงที่แบบ่วยแซมแซมคุณนั่น

ที่อะไรวะเน,นี่ยเรากลายเป็นเด็กเหรออยากกลับบ้านไหม l e กลับบ้านกันไม่เป็นไรนะ I know the way รู้ทางครับ อะไรวะเนี่ยไอสัตว์มึงเอากดเด็กทารกจมน้ำเหรอวะไอพี่แซมสามแซมสแตนอ่าชื่อหรอนะครับ what the fuck อะเอ่อ,อมลีเฮ้ย <Hey, S 2> อมลีอ้ยผมมันไม่มีแมปด้วยว่ะอมลี ผมคนต้องวิ่งไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยว่าแต่ว่าแซวว่าโอ้ยเฮียเหนื่อยสัตว์เอ้ยอะไรของแม่งวะเนี่ยเกมเนี้ย Oh, no fuck. Oh, yeah. Hey, me, right? down. Falling, down, falling down, falling down, falling down. London Bridges falling down. Falling down. คุณสายไปแล้วทำไมถึงไปนานจังเลยเสียงอคุณ,ค,ณคุณยังไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใครใช่ไหมคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะแซม ฉันรู้ว่าคุณจะกลับมาวัดอ้าวมิเช็ด Boy, yeah. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. I've been waiting for you. Right here ever since. You were supposed to stop me. Stop all of this. You're talking me. Bridget? Bridget? Yes. <coughs> Hi. It's me, Sam. I'm Sam. Where's Amelie? Where she's always been. อยู่ไม่มี my d a u g h t e อ้าวเช่ยลูกสาวฉันอ Samantha, อมไม่เคยมีชีวิตอยู่ Emily d o e s n ม,ม่เคยมีชีวิตอยู่ยยหรอไม่ใช่โลกคุณขอโทษแซม a m มันต้องใส่หน้ากากมานาน Emily and b r i d g e e m i l y กับ b r i d g e คือส่วนหนึ่งของฉัน What's this to supposed mean? วันนี้มันหมายความว่าอะไรมีเวลาสำหรับคำถามแล้ว Listen. listen. Just เอฟฟัง w h a วัดวัดแต่วัดผมว่าน่าจะเกี่ยวกับอดีตของแซมนะครับให้เดาร้อยเปอร์ล้านเปอร์เลยอะเพราะว่าอดีตของแซมมันยังมุมมวยเลยเฮียเรื่องที่แบบไอ้ลูกสาวกับ Do d you u n e r s e ูยังไงซามอั a มี่และบริดเจ็ตนั่นคือเพียงแค่ชื่อที่จะทำให้สูญพันธุณรู้้แลวมีทาง h t ์ การนอนยิงคือเหนื่อยนั่น,ห,น,นหรอ,หรอมันคงไม่คนไม่กลับมามันจะไปสู่โลกหลังความตายแต่ไม่ไม่ใช่เหนึ่งนั้นฆ่าคุณคงเป็นอะไรที่อะไรไม่ควรทำรู้ดีกว่านั้น The ว a s t s t r เริ่มเกิดขึ้นแล้ว A seam has formed from my beach and the beaches of every soul in America. And soon it will be inundated by a vast surge of antimatter starting here. In a flash, this world will be no more. hand by an explosion. A big bang. So... ม,มันก e ็พาเราไปตัวเลือกแรกไม่ทำอะไรเลยอยู่กับฉันท yes, ี่นี่แล้วก็อยู่จนถึงจุดจบของมันอยู่รอดแค่รอดูมันไหม้เลยด้วยกันกับฉันจนไฟสุดท้ายมอดลงมันก็ไม่แย่นะใช่ไหม

ค<ำ>ผมก็พาพวกเขามาผูกกับบีข,ของฉันบีแรกที่ฉันเปิดไปไประตูมิติหนึ่งคุณหยุดสิ่งที่จะมาไม่ได้ถ้าคุณตัดฉันแล้วก็คุณอาจจะหยุดยัง้ง last standing ได้แ,ดแล้วก็มจจน,นุษยชาติจะอยู่ได้ไดอีกวัน แต่มันของม,มันไม่อาจจะทั้งีใช่มันทำปีน่ะจบแล้วไม่ว่าไงก็ตามแล้วตัดตัดอย่างนี้เหรอการจบจุดจบของเดสแตนดิ้ง คุณหยุดยั้งสิ่งที่ไม่สามารถหยุดยั้งไม่ได้การสูญพันธุ์ที่โหดจะเกิดขึ้นไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คุณจบมันได้ด้วยเกะหรือว่าคุณจะยืนมันยื่นยืมมาต่อไปถึงจนถึงถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันจะจบยังไงก็ตามนั่นเป็นทางเลือกของคุณหรือทางเลือกของผมเองนะครับผม

เดี๋ยวก่อนแต่ไม่รู้ว่าคนทำไงรู้สิอแล้วกูควรทำอะไรอ่ะผมว่าแล้วไม่ผมเลือกจริงด้วย มันต้องมีทางเลือกอื่นสิมันต้องมีทางเลือกอื่นสิเรามีกระสุนยี่หกนัดอะมีทางเลือกอื่นสิวะ่ะ ชิปหายผมไม่ได้ยิงโอโอชิปหายแล้วผมไม่ได้ยิงว่ะ ขอทสตาร์ได้ไหมอะฮัลโหลโอเคจอยงี้ก็ได้ไอ hey, สัตว์ตอนนี้เจ็ใช่ไหมมันให้เรายิงเหรอโโอเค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 ขอบคุณ After แล้วถ้าเกิดเราไม่ยิงอีกรอบหนึ่งอะเป็นไรป่าววะ วัดมึงให้ก um ูทำอะไรอะฮัลโหลบายลาก่อยแซมขอตายตรงเนี้ยแหละนี่กลับมาแล้วจ้าฮัลโหลมึงให้กูทำอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้ FUCK! โอ้มันให้เรามันให้เรามันใหเราไอ้นี่วะเชื่อละผมต้องทำอะไรอ่ะเอ่อกูจะรู้ไหมเนี่ยกูต้องทำอะไรเนี่ย เออเออผมไม่รู้ผมทําลงอะไรไป Here It's a dream catcher Where it when you sleep and i l l k e e p the nightmares away I'll always be with you ฉัจะอยู่กับเธอเสมอ When you're all grown up ว่าคุณโตว่าเธอโตแล้ว to make us whole again And when the time comes, you'll have to stop me. You are the only one who can. promise you'll remember. Sam, I'll be waiting for you on the beach. I remember. You knew. You always knew. I did and I didn't. I had so many dreams of the future i don't know which ones to trust which is why i decided to share them with you and the others but to connect the dots to make sense of everything you need perspective you need time time has no meaning to i am not a line i am a single point which is why all i could do was just show you the choices and let you decide our nightmares were your dreams you found the common thread the strand that links them together and you did that the only way possible to live life one day at a time. Thank you, Sam. A <laughs> gun won't help you here. We're but it still has a role to play. I'm not sure. It was the bonds between people that brought the world together. And if that is what matters most to you, then I will stay here on this beach. And I will shut myself in and the rest of you out. Shut yourself in? Come on. Once the last stranding starts, it can't be stopped. I can't go with you. All I can do is try to spare you the worst. Why do you have to stay on the beach? Sam. Sam. I am the beach. And I must stay here and ensure that the extinction happens. Even if it takes tens or hundreds of thousands of people. <imeral> mm -hmm. <imeral> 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 Th that's what an That's what an EE does. on my job, none of this would have happened. I couldn't take it anymore. I got so tired of waiting and I figured that no one would blame me if I just got it all over with. So... That's what I did. Sounds like hell. A... You and the others came together. Connected. And you may be living on borrowed time. But you still have hope. Before each of the big five, life rebelled. They fought back evolved in order to survive. Young just. มันเป็นโอกาสและถ้าฉันต้องจ่ายราคามันเพื่อสละชีวิตมันก็ช่างมันเราอาจจะไม่อยู่ด้วยกัน แต่เราก็ยังจะเชื่อมโยงกัน Goodbye, <Sam. S 1> ละก่อนแซม A gun won't help you here, but it still has a role to play. huh should do